เดี๋ยววันนี้เราจะพามาแกะเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ ที่วางอยู่หน้าร้านครับ ซึ่งไม่ได้แกะมาแล้วประมาณ 2 เดือนนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะมานับกันดูครับว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ครับ เครื่องแรกเครื่องนี้เครื่อง 40 บาทนะครับ ได้เยอะอยู่นะครับ จะแกะยากนิดนึงนะครับ พอดีเครื่องใช้งานมานานแล้วนะครับ เครื่องต่อมานี้เครื่อง 30 บาทนะครับ ต่อมามาดูเครื่อง 20 บาทนะครับ ซึ่งเครื่อง 20 บาทเราจะมีอยู่ทั้งหมด 2 เครื่องนะครับ อันนี้เครื่องแรกนะครับ ได้เยอะพอสมควรนะครับ ต่อมาเครื่อง 20 บาทเครื่องสุดท้ายนะครับ บอกได้เลยครับว่าเครื่องนี้ซ่อมบ่อยมากครับ เสียบ่อยมาก ใครคิดที่จะทำก็เผื่อใจไว้ซ่อมด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนี่เสียบ่อยมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมานับกันดูนะครับว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชั่งกิโลกันดูนะครับ ว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ครับ ได้ 8 กิโลครึ่งนะครับ เขาว่ากิโลละพันจริงหรือเปล่าครับ ตอนนี้แม่ค้ากำลังนับนะครับ ได้ 9,500 บาทนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาใช้บริการครับ